ครับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนล และก็ประสบโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ เป็นวันพุธเด้พี่น้อง เอฟ ซี วันพุธ วันพุธที่ ยี่สิบห้า กะใกล้มือใกล้เว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เหลือเวลาอีก หนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆอาทิตย์กว่าๆนิดๆพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางกะ ใกล้สิเบิดข้ามปีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว รูปแบบแนวทางละกูละคนกับโอ้ย ปีใหม่ก็คือเก่าละแอดเอ้ยปีเก่าก็คือเก่าละแอดก่อยก็ได้แล้วคน <coughs> ลางคนจะมีความหวังพี่น้อง เอฟ ซี หวังว่าปีหน้าสิดีกว่าปีนี้ ต่างคนต่างมีความหวังครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือมื้อนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางตำลาว ของเจ๊เอี้ยง รอบที่ผ่านมา ก็คือมื้อวันจันทร์ ก็ดีใจนะแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีโชคมีหมานเนาะ ก็แปดห้าเข้าตรงๆครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนั้นก็คือรูปแบบแนวทางตำลาว ส่วนมื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใดแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานกลับไปครับ เข้าไปบอกไปจากกับเจ๊เอียงเป็นเบิงพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารูปแบบแนวทาง แต่ว่าช่อง YouTube นี่สิได้เปรียบนิดนึงพี่น้อง เอฟ ซี ได้เปรียบย้อนหยังติให้พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามไว้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ารายละเอียดดีๆรายละเอียดเด็ดๆสิอยู่ทั้งช่อง YouTube นะพี่น้อง ทั้งช่องหน้าเพจหน้าเฟซจะมันรายละเอียดมันเว้าบ่ได้หลายพี่น้อง เอฟ ซี เนื่องจากมันมีกฎกติกาของมันอยู่ ก็เลย ลังกูลังคนเพิ่นก็มากดติดตามทั้งช่อง YouTube ไว้จังซี่นะ แต่ว่าวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าหลายสีใหญ่ห้างเข้าไปบอกไปจ๋ากับเจ๊เอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับไปบอกไปจ๋ากับเจ๊เอียงครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ตามเราวันนี้ จีจัดแน่นอนพี่น้อง เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะคะ
เออ
เอ่อมื้อนี้ท่านก็จะมาลงตำลาวสำหรับตำลาวงวดที่ผ่านมาค่ะ ฟังอยู่ค่ะเพียงแต่ว่า สายตารางเขาหลุดค่ะ สายจับคู่ไม่หลุดค่ะท่านผู้ชมสายจับคู่ไม่หลุดสายเอ่อ สายตารางไม่หลุด อ่าสายวิ่งรูดผ่านค่ะ สายวิ่งรูดผ่าน เอามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวเขาสิว่าอ่าบ่มีหลักฐานเดี๋ยวมาเว้าสิว่าเนาะ อ่าทีนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ก็มาที่เก้าค่ะ อ่าวิ่งรูดล่างมาที่เจ็ดกับแปดก็มาที่แปดค่ะท่านผู้ชมมาที่แปด สำหรับอ่าสายตารางเขาของหลุดงวดที่ผ่านมา สายจับคู่เข้าที่แปดห้าค่ะ เข้าที่แปดห้าแต่ว่าหางไปสลับกันที่บนกับล่างค่ะ สลับกันที่บนกับล่างคือเขาเน้นไปที่ล่าง เน้นไปที่ล่างแต่ว่าไปออกที่บนแบบนี้ อ่าสำหรับมื้อนี้ตำราวันที่ยี่สิบห้าวันพุธก็คือมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมวันพุธก็คือมื้อนี้ อ่ามันสิปังบ่ละแอด อ่าแอดก็ทำไปตามสูตรอะค่ะแต่ว่ามื้อนี้คิดว่าจะปังอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
สูตรผ้าไป
อ่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้กินข้าวค่ะท่านผู้ชม
ฝันว่าได้ก็
อ่าฝันว่าได้กินข้าวนึ่งข้าวมาเทลงในกระด้งแล้วมื้อนี่ปั้นกินปั้นกินเลยเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนเนี่ย
คิดว่าสิเข้า มื้อนี้เด้อค่ะคิดว่าสิปัง
กิน กินกับหยัง
กินแต่ข้าวซื่อๆไหม
อ๋อ
สายออกมาแล้วหอมห่วยๆอยู่ก็เลยเฝ้าเอามือปั้นกินปั้นกินเลย
แสดงว่าเฮ็ดสูตรไปแล้วเขาอีหลี
อ่าเพราะว่าเฮ็ดตั้งกลางคืนไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบอกแล้วว่าถ้าตำราสิเข้าอีกให้ก็ขอให้ฝันดี อ่าเฮาก็คิดว่าเป็นฝันดี
เออ
อันนี้คือเฮาคิดว่าเป็นฝันดี อ่าตำราอ่าวิ่งรูดล่างกันบนเบิ่งเลยค่ะ
ล่างกันบน อยู่ที่เก้ากับแปดเอ้ยเก้ากับสาม วงกลมที่เก้า
อ่าวงกลมที่เก้า การคือชนที่เก้าค่ะตัวที่บ่ชนมีความสามารถมาได้คือเก่า
เออ
อ่าเพราะว่าที่เขาชนก็คือมาหลายตัวก่อนคือมันมาหลายสูตรกว่าเลขสามแอดก็เลยวงที่เก้าแต่ว่าในใจนี่สิมักตัวใดก็ ก็หยิบได้ค่ะท่านผู้ชม ส่วนอ่า บนกันล่างวิ่งรูดบนกันล่างวิ่งรูดมาที่ห้ากับสี่ค่ะ ห้ากับสี่แอดวงกลมไปที่สี่ก็คือ สี่หลายสูตรกว่าห้าค่ะ แต่ว่าใครมักห้ามันก็จะมาได้คือเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดเอาไปตามสูตรเนาะ แอดไปตามสูตร ส่วนสายตาราง อ่าท่านใดที่ยังทันละมั่นใจคือว่า เอฟ ซี ตารางสายตาราง เอฟ ซี สายตารางค่ะท่านใดที่ยังทันละมั่นใจ อ่ามองก่อนค่ะมองก่อน มื้อนี้นะมองก่อนวันศุกร์จะค่อยเว้ากันใหม่จะค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ค่ะสำหรับสายตารางเนาะ เดี๋ยวรออาจารย์แหล่มาแป๊บนึงค่ะท่านผู้ชม เอ่อในตารางก็มี เจ็ดสี่ศูนย์ เก้า ห้าเก้าสามค่ะเจ็ดสี่ศูนย์ห้าเก้าสามเจ็ดสี่ศูนย์อ่าห้าหกสามแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อ่ามาเบิ่งแล้วจะแหละเห็นเพิ่นเห็นเหมือนบ่
เห็นอยู่
อ่า
เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าเก้าสาม
อ่า
บนแน่บนนอนเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี มันมันหลุดไปโดนสองมือสามมือแล้ว
รุดไปรุดไปสองมื้อแล้วค่ะท่านผู้ชม
มือนี้ มือนี้อาจจะเป็นสามโตก็ได้
อ่ารุดไปสองวันแล้วค่ะ
บ่มีครับ
รุดไปสองวันแล้วค่ะมื้อนี้ก็ขอให้มองมองก่อนมองมองก่อนก็ได้วันศุกร์เขาจะค่อยเริ่มใหม่สำหรับอ่า สายตารางเนาะค่ะเนาะ
อ่า
อ่าเพราะว่า เลขเด่นเลขเด่นมันหลุดอีกสูตรหนึ่งค่ะมันเข้าสองสูตรบ่แม่แต่ว่าสูตรที่สามก็เข้า จับคู่ค่ะจับคู่
จับคู่ จับคู่วันนี้ล่างกันบน จับคู่ที่เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าห้า สามสี่สามห้าสามเจ็ด
ค่ะ
วงกลมอยู่ที่เก้าสี่และสามห้าอันนี้เป็นล่างกันบนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะอันนี้คือล่างกันบนค่ะวงกลมไปที่ตัวไหน
เออ วงกลมที่เก้าสี่และสามห้า
ค่ะระวังที่เก้ากับหกค่ะระวังที่เก้ากับหก
ผู้ใดสิเก้าสี่กกลับหัวไปได้นะ
เพราะว่าฝันว่ากินข้าวคิดว่าหลักเก้าค่ะท่านผู้ชมคิดว่าหลักเก้า
เออ
มันมีเก้าใดแด
เออ
เอ่อ เอาบนที่หลักเก้าก็ได้ อ่าส่วนบนกันล่างจับคู่บนกันล่าง
บนกันล่างวันนี้ สี่ศูนย์ สี่สองสี่แปด ห้าศูนย์ห้าสองห้าหก วงกลมที่สี่ศูนย์และห้าสองพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือบนกันล่าง
อันนี้บนกันล่างค่ะนี่อันนี้บ่มีสายเก้าให้กลับก็คือห้าหกกับเก้าห้ามันก็กลับไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม
อ่า อืม
สำหรับสายจับคู่
เออ
สายจับคู่ของเรามื้อนี้ค่ะ แอดก็หวังว่ามันจะปัง
เออ
แต่ว่าค่ะได้ฝันบางซี่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะฝันบางซี่ได้เข้าค่ะ
เออ เออ
อ่าจังใดค่ะพิจารณาเบิ่งสะกอนค่ะพิจารณาสะกอนว่าอ่ามักตัวใด
อ่ะ
มักตัวใดที่แอดจับคู่ หรือสิจอเอา
เออ
จอเอาก็อยู่ที่ดวงของเขาคือเขาวงกลมตัวใดก็เอาตัวนั้นแต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือเก่าค่ะอยู่ที่ดวงว่ามันจะเข้าบ่เข้าเนาะ
อ่ะ ฝากไว้เป็นแนวทาง อ่ะขอบคุณทุกผู้ใจอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านรูปแบบแนวทางตำลาวเย็นนี้
ค่ะ ค่ะ
เห็นชุดเตรียมแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้โชคให้หมานครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามไปพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหน้าช่อง YouTube รายละเอียดจะดีกว่าทั้งหน้าเฟซหน้าเพจเพจพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ มันบอกได้เต็มที่อ่ะบอกง่ายๆซะเถอะ รูปแบบแนวทางก็อธิบายได้เต็มที่ทั้งหน้าเฟซหน้าเพจก็ เขามีกฎกติกาของเขาอยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี พอแห้งก็บ่ได้เด้น้องพุ่น พอแห้งก็บ่ได้ติดแดงมากก็ยากเดี๋ยวคือชั่วโมงนี้เจ๊เอียงเพิ่นก็ มีปัญหาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ชื่อหน้าเฟซหน้าหน้าเฟซ ของเจ๊เอี้ยง ก็ช่วงนี้มีปัญหานิดหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ มาฝากกดติดตามทั้งกดยุทช่อง YouTube ไปน้ำเนี่ย รูปแบบแนวทางตำลาววันนี้ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้ร่ำให้รวย กับรูปแบบแนวทางตำลาวให้ได้กับข้าวกับข้าวรายวันครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กับข้าว ก็ได้กับข้าวเป็นมือเพราะว่า วันที่สองคนนี้พี่น้อง เอฟ ซี สลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ยังอีกหลายมือเฮาก็หาทุนหาห้อนหาค่ากับเก่ารายวันไปสักก่อน อ่ะโชคบานลำรวยเป็นเศรษฐีครับพี่น้องกับรูปแบบแนวทางตำราวันนี้ ผมก็เจ๊อย่างขอลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ